ท่านวสันต์พงศ์สุประดิษฐ์ครับท่านมีประเด็นเรื่องนี้เหมือนกันนะครับเรียนเชิญครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับผมวสันต์พงศ์สุประดิษฐ์ครับสมาชิกสภาทอล์กฝ่ายค้อนท่าน รัฐมนตรี สมภาค ท่านเดือดร้อนเหลือเกินกับการที่วันนี้คุณช่อมาเยี่ยมรายการเราท่านก็เธอก็แต่งตัวได้สวยงามสง่างามเหมือนพญาหงส์ไปเตะโน่นเตะนี่เตะสารพัด ที่ผู้นำท่านนะครับใส่กางเกงแดงรองเท้าเหลืองใส่กางเกงเหลืองรองเท้าแดง เกงในก็ไม่ใส่ แล้วทำไมไม่พูดเลยล่ะครับ อันนี้มันไม่ได้สิครับอันนี้เขาเรียกว่าตีรวนนะอันนี้ท่านต้องไปดูให้ดีๆนะครับ แล้วท่านประธานครับตอนท่านประธานเปิดประชุมใหม่ๆเนี่ยท่านบอกว่าเลขาสภาวันนี้ไม่อยู่
ครับ
เพราะต้องไปยื่นหนังสือเชิญท่านนายกรัฐมนตรีไปเชิญผิดที่ ไปเชิญที่ทำเนียบไปแทนที่จะไปทำเนียบดันไปเชิญชั้นสิบสี่โรงพยาบาล นั่นก็ผิดที่ฮะ
ที่จริงๆต้องไปที่ไหนครับ
ต้องไปบ้านฮะ เขาแก้ระเบียบจนจะไปนอนบ้านตั้งนานแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะเชิญให้ถูกที่ต้องไปเชิญที่บ้านนะครับนะอันนี้ก็ต้องต้องให้ไปเชิญในที่ที่ถูกต้องเพราะไม่งั้นยังไงก็ไม่มาแล้วครับขอบคุณครับ
โอ้ผมดูแล้ว สงสัยเรื่องนี้น่าจะ กว่านายกจะได้มานี่คงอีกนานนะคงอีกนาน ที่พูดมานี่ พอดีวันนี้เนี่ยเรามีตัวแทนท่านนายกมานะเพราะนายกไม่ได้มาเราไปเชิญไม่ถูกที่อยู่หลายรอบแล้ว นะฮะ วันนี้เนี่ยน้องอิงอุ้งนะครับ นะ น้องอิงอุ้งท่านประธานซอฟต์พาวเวอร์ประเทศไทยเนี่ย ได้มาร่วมประชุมสภาทอล์กด้วยและท่าน ท่านรังสิมันต์มีอะไรครับ
เทียมครับท่านประธานครับไม่ใช่อิงอุ้งนะครับท่านประธานอุ้งอิงครับท่านประธาน
คิดว่าผมพูดผิดเหรอครับ
ท่านประธานผิดท่านอุ้งอิงครับ hard power ไม่ใช่ soft power
อ๋อท่านรังสิมันต์ครับผมไม่ได้พูดผิดอ่ะอันนี้ไม่ใช่น้องอุ้งอิงคนละคนกัน
ครับ เอาคนละคน
น้องอุ้งอิงเนี่ยแพทองธาร
แล้วนี่อะไรครับท่านประธาน
อันนี้อิงอุ้งแพเมืองการ
แง่
ไม่ใช่แพทองธาร
สรุปผมสับสนอีกแล้ว
คนละคน
รายการนี้เริ่มงงแล้วใครตัวจริงตัวปลอมแยกไม่ออกแล้ว
เขาก็คนละคนเพียงแต่พ่อเขาป่วยเหมือนกันเท่านั้นเอง
อ๋อ ป่วย
นะ
เหมือนกัน
พ่อพ่อป่วยพักอยู่ที่ไหนนะครับ
สิบสี่
พัก พักบ้านหรือพักโรงพยาบาลครับ น้อง
ขอบคุณครับท่านประธาน
น้องอุ้งอิงยังไม่ยังไม่พร้อมจะพูดตอนนี้เพราะต้องรอฟังคุณหมอก่อนนะเราไม่สามารถใช้สิทธิ์ไปเปิดเผยข้อมูลผู้ป่วยได้
ครับผม
นะ แม้กระทั่งลูกก็ยังพูดไม่ได้เลย นะ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวท่านท่านรัฐมนตรีกับท่านเหยินเนี่ย จะให้เป่ายิงฉุบไหมครับว่าใครจะพูดก่อน
ขอนิดเดียวครับ
เอานิดเดียวนะ
ครับผม
ครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาทอล์คครับผมว่าที่ท่านเลขาไปโรงพยาบาลเนี่ยดีแล้วครับไปดูเลยครับโรงพยาบาลนั้นรักษาคนป่วยยังไงก็ไม่หายครับโรงพยาบาลที่ดีคือโรงพยาบาลนคร ครับ
ยังไงครับ
เอ้าไม่เห็นนะครับเสียแป้งหายแล้วครับ ครับขอบคุณมากครับ
เออ รักษาแป๊บเดียวหายเลย ป่านนี้ยังหาไม่เจอ หายจนหาไม่เจอเลย
กราบเรียนท่านประธานนะครับเอาท่านเอาท่านช่อมาดีนะครับขอให้ท่านอย่าเอามานะครับ
ครับใครครับ
ท่านชาดาครับ อย่าเอาตัวจริงมานะครับ
ตอนนี้ก็หวั่นๆอยู่ครับ
ครับผม
นะถ้าท่านจะเชิญท่านชาดามาท่านโทรบอกผมก่อนนะครับ
อันนี้ ครับ
นั่งนี่ก็สั่นๆอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ
นะฮะแต่ไม่เป็นไรผมส่งคนไปขออนุญาตท่านมาแล้วนะครับเล่น สองสาม เดือนมาเนี่ยส่งคนไปขออนุญาตมาแล้วสบายใจแล้วครับ
เป็นไงครับ
ไอ้คนขออนุญาตจะไม่กลับมาเลยครับ
อ่ะ
ขอบคุณท่านประธานครับ
สงสัยจะหายไปกับเสี่ยแป้งแล้ว
ครับ
นะ ท่านท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมูเตลูนะฮะท่านเพิ่งเข้าประชุมกับสภาทอล์คเป็นครั้งแรกนะ เรียนเชิญครับ
ผมนะครับในฐานะรัฐมนตรีกระทรวงมูเตรูนะครับก็อยากหารือประเด็นเรื่องเครื่องแต่งกายเนี่ยครับเพราะว่าเราเสียเวลากับเรื่องนี้มานานพอสมควรนะครับก็อยากให้ท่านประธานสรุปนะครับประเด็นว่ามีมติจะให้แต่งกายยังไงบ้างเพราะว่าตอนแรกผมก็ตั้งใจว่ากระทรวงนี้ผมจะใส่ชุดหมอผีมาครับกระทรวงมูเตรูแต่บังเอิญมันไม่แห้งนะครับก็เลยได้ใส่ชุดเป็นทางการนิดนึงแต่ว่าถ้ารอบหน้ามาอาจจะ ถ้าอนุญาตนะครับก็จะใส่ชุดนั้นมานะฮะก็อยากให้สรุปแต่วันนี้ก็มาแบบซอฟต์ๆครับมีประคำนะครับ
ครับ
ก็มีเข็มขัดนะครับอันนี้เข็มขัด ปลุกเสกมานะครับท่านประธานเป็นหัวเสือดำครับท่านประธานรุ่นนี้
อ๋อ
หายากแล้วครับช่วงนี้
อ๋อเข็มขัดก็ปลุกเสกมา
นะครับ ปลุกเสกมาหัวเสือดำที่แบบตัวเดียวกับเจ้าสัวที่รับประทานไปครับ
อ๋อตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกันใช่ครับ
อ่ะ
ก็นั่นแหละครับประเด็นก็คืออยากให้ท่านประธานสรุปว่าเราจะมีมติแต่งกายได้ไหมหรือไม่ได้หรือยังไงผมจะได้ตัดสินใจถูกรอบหน้าครับขอบคุณครับ
ครับ เดี๋ยวจะให้ทางกรรมาธิการด้านเครื่องแต่งกายเขาไปพิจารณากันนะท่านท่านสมชายครับเชิญครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสมชายหนองฮีจากร้อยเอ็ดครับมีกระทู้ด่วนท่านประธานที่เคารพครับ เรื่องสำคัญมากที่กำลังเกิดขึ้นเป็นกระแสในช่วงนี้ เรื่องผับที่ขอนแก่นครับท่านประธาน
ครับ เป็น
ถามโดยตรงท่านรัฐมนตรีเทียมท่านอนุเทียมเนี่ย
ครับ
ปล่อยให้เด็กดีเข้าไปสอบในผับได้ยังไงเอ้ย ปล่อยให้เด็ก
เยาวชนเหรอ
เยาวชน
ครับ
ท่านดูแลความสงบเรียบร้อยแล้วท่านปล่อยเข้าไปได้ยังไง เดี๋ยวนี้มันมีเฉพาะว่ากฎหมายคุ้มครองเฉพาะผู้เยาว์เรื่องพรากผู้เยาว์ แล้วอย่างมากฎหมายพวกพรากผู้เฒ่าอย่างผมอะ
นี่ท่านเป็นห่วงตัวเองด้วยเหรอครับ
ห่วงตัวเองด้วย ห่วงท่านประธานด้วยเพราะฉะนั้นนี่อยากฟังจากปากท่านอนุเทียมว่าท่านมีมาตรการอะไร ตอบเลยครับท่านอนุเทียมครับด้วยความเคารพครับท่านประธานขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ท่านไม่ต้องไปเตรียมเลยท่านตอบได้ทันทีเลยเหรอครับ
ตอบได้ทันทีเลยครับ แต่ขออนุญาตอ่านหน่อย
แสดงว่าเรื่องนี้นี่ท่านรู้
ผม
มาล่วงหน้าแล้ว
รู้ล่วงหน้าแล้วครับผม เรื่องนี้เกิดจากชื่อของสถานบันเทิงครับ สถานบันเทิงเนี่ยแปลว่าที่ให้ความบันเทิง ขนาดผู้ใหญ่ยังชอบความบันเทิงเลยนะครับ เด็กก็ชอบความบันเทิงเช่นเดียวกันครับผม
แล้วจะแก้ยังไงครับท่าน
ครับ ต่อไปนะครับ เราจะตั้งชื่อใหม่ครับ เพื่อหลอกเด็ก ไม่ให้เข้าไปที่สถานบันเทิงนะฮะ โดยเปลี่ยนชื่อจากสถานบันเทิง ให้เป็นชื่อใหม่ว่าสถานวังเวงครับ มันวังเวงครับ เด็กก็จะไม่ชอบเข้าไปครับผม
เด็กกลัวความวังเวงเลย
กลัวความวังเวงครับผม
โอ้แค่เห็นชื่อก็ไม่เข้าแล้ว
ครับ ใช่ครับ ง่ายแค่นี้เองครับผม
โอ้ วิธีการของท่านนี่น่านับถือจริงๆเลยครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับคิดว่าได้ตอบกระทู้ไปเรียบร้อยแต่ท่านท่านเสน่ห์ยังไม่พอใจหรือยังไงครับ
ฟังแนวความคิดของท่านรัฐมนตรีเทียมแล้วนี่ให้เฮ้าน่าเศร้าใจเหลือเกินครับ วันนี้ใส่ชุดสงกรานต์มานะยืนอีกทีนี้ฮะท่านครับ พุงหลามมันจะกินอะไรมาครับท่านประธานครับ ก็คิดแค่นี้วันๆก็คิดแต่เปลี่ยนชื่อท่านประธานมันไม่ถูกต้องมันต้องคิดให้มันลึกซึ้ง ความจริงเราขยับเวลาปิดผับเนี่ยตอนนี้ตีสี่ขยับปิดผับเป็นหกโมงมันก็สว่างกันหมดครับท่านประธานครับ หกโมงอาจจะไปกระเทือนกับพระที่มาบิณฑบาตบ้าง ท่านก็แนะนำว่าให้พระบิณฑบาตขยับไปบิณฑบาตตอนแปดโมงครับท่านประธานครับ มันก็จะแก้ปัญหาเลื่อนอะไรต่างๆออกไป แล้วต้องฝากไว้ที่ว่าต่อไปนี้เนี่ยเราพาใครเพื่อไม่ให้เกิดกรณีพรากผู้เฒ่าเหมือนอย่างผู้เฒ่าสมชายได้พูดไปสักครู่นี้ ต่อไปนี้จะมีอะไรเราก็ต้องขอตรวจบัตรก่อนครับท่านประธานครับ ไม่แน่ใจว่าเรากลัวสิบสี่หรือกลัวสิบเจ็ดกันครับท่านประธานครับ
มันน่ากลัวทั้งสองเลขเลยนะ
สิบ มันน่ากลัวทั้งสองเลขสิบสี่นะจริงๆนะเขาติดมาแล้วแต่สิบเจ็ดถ้าใครไปยุ่งท่านจะติดคนต่อไปครับท่านประธานครับ
โอ้โหขอบคุณครับได้ข้อคิดดีมากครับท่านเสน่ห์ครับแต่เรื่องนี้เนี่ยพาดพิงไปถึงผู้เฒ่าผมอยากจะเชิญท่านชูวัฒน์ได้ อธิบายนิดหนึ่งครับ ว่าท่านมีความกังวลอะไรเกี่ยวกับเลขสิบเจ็ดหรือเปล่าครับ
อันนี้ผมขอหารือ ผมเนี่ยรู้ดี เพราะผมทำธุรกิจเรื่องนี้มาก่อน ผมเห็น ว่าผู้เฒ่าเราเนี่ย โดนเด็กหลอกก็มี นะผู้เฒ่าเราหมดเนื้อหมดตัวบางทีเหลืองเกงในตัวเดียว อย่าว่าตัวเดียวเลยกางเกงในไม่เหลือ บางทีต้องเอาผ้าห่มมามาห่มรอเพื่อนมารับนะ
ไม่เหลือกางเกงในเลยเหรอ
ก็ เออกางเกงในก็ไม่เหลือครับ
โดนเด็กหลอกแล้วขอบคุณมากครับท่านชูวัฒน์ท่านมีประสบการณ์ในสถานบันเทิงพอพูดถึงผู้เฒ่าเนี่ยผมเห็นมือผู้เฒ่าหลายคนยกขึ้นมา เดี๋ยวผมผมว่าให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีก่อนเพราะท่านตำแหน่งอาวุโสกว่าใครหมดเลยเรียนเชิญท่านพนมปีเจริญครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ขออนุญาตหารือนะครับแล้วก็ขออนุญาตหารือไปถึงท่านรัฐมนตรีมหาดไทยด้วย ท่านอนุเทียมผมว่าท่านไปเปลี่ยนสถานที่ว่าสถานวังเวงเนี่ย มันไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้นฮะ ผมว่าเราต้องไปแก้ปัญหาที่ที่เง่ารากของปัญหา เพราะว่าเราต้องศึกษาอย่างจริงจัง ทำการวิจัยเชิงลึกว่า เยาวชนของเราที่อายุไม่เกินสิบเจ็ดเนี่ยกลัวอะไร แล้วไม่อยากไปที่ไหน แล้วก็ตั้งชื่อสถานบันเทิงให้เหมือนเหมือนกับชื่อนั้นๆเช่น
ฮะ
แทนที่จะจะตั้งว่าสถานวังเวงเราเปลี่ยนเป็น โรงเรียนกวดวิชา
เด็กจะกลัวเหรอครับ
ไม่ไปครับ ไม่อยากเรียนหนังสือครับเด็กกลุ่มนี้ไม่อยากเรียนหนังสือครับ ถ้าเราเขียนว่าโรงเรียนกวดวิชา หรือสถานปฏิบัติธรรมโอ้โหนี่เลี้ยวกลับ ไม่แวะเลยฮะ ท่านอนุเทียมฮะ เปลี่ยนเวลาเปิดใหม่เลยฮะ ปกติผับเนี่ยจะเปิดประมาณ อันนี้ผมเคยถามอาจารย์เนนะผมก็ไม่เคยไป ท่านเนบอกว่าเขาเด็กได้เยอะจริงๆประมาณสองยามขึ้น
โอ้อันนี้เด็กมาเล่าให้ฟัง
อาจารย์เนเล่าให้ฟัง ท่านเนมาเล่าให้ฟัง เนี่ยไปกับอีตาคนเนี้ยครับ บอกให้พาไป ท่านอนุเทียมฮะท่านปรับเวลาใหม่เลย ผับให้เปิดแปดโมงเช้า เปลี่ยนเพลงตอนเปิดใหม่ แทนจะเป็นเพลงมันๆตูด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 ไม่เอา ตัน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 เพลงนี้เลยแปดโมงเช้าเปิด ปิดหกโมงเย็น แล้วกลางคืนห้ามมีสถานบันเทิง ให้มีเฉพาะกลางวัน
อันนี้รองรับการไม่เรียนหนังสือโดยเฉพาะเลย
ครับเด็กกลุ่มนี้ไม่ไปแน่นอน
อยู่บ้านกันหมดเลย
หยุดกึกเลยท่านประธานที่เคารพ อันนี้หารือครับท่านประธาน
ครับขอบพระคุณครับได้ได้แนวคิดที่ดีมากครับ เดี๋ยว มีมีเรื่องต่อเนื่องกันหรือเปล่าครับ ต่อเนื่องเชิญเชิญครับท่านสมชัยครับ
ท่านที่เคารพครับผมสมชายหนองฮีจากร้อยเอ็ดฟังแนวคิด ท่านรอง นายกรัฐมนตรีท่านพนมแล้วเศร้าใจ
นายก
เปลี่ยนชื่อผับเป็นสถานปฏิบัติธรรมมันจะเป็นไปได้ยังไงท่านประธาน มันไม่เสิร์ฟน้ำปานะกันทั้งวันเหรอ ท่านชูวัฒน์พูดนี้ผมเห็นภาพมาก บอกว่า ผู้ชาย ที่ไร้สมรรถภาพเลอะเลือนแล้วก็มองไปทางท่านโอเลี้ยงตลอดเวลา ซึ่งท่านโอเลี้ยงนี่ก็ไม่ได้ดูตัวเองอะไรเลย เห็นคุณช่อ ให้เกียรติสภาทอล์กมาในสภาทอล์ก บอกว่าคุณช่อนี่โง่เฮงดีอย่างนั้นอย่างนี้ ให้เบอร์โทรศัพท์ตัวเองมา
คิดว่าให้หวย
คิดว่าไม่ใช่ให้หวยผมว่าท่านพ่นยาให้รอดก่อนนะ ที่ยังไม่เป็นบทเรียนอีกผู้บ่าวเฒ่ากับสาววัยทีน เรียบร้อย สมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่
เป็นยังไงครับ
เดี๋ยวนี้ต้องดูช้างให้ดูหางดูนางต้องดูบัตรประชาชน ดูว่ามันอายุเลยเยาวชนไปหรือยัง แล้วดูบัตร ตรวจสอบให้เรียบร้อยท่านประธานต้องรอบคอบนี่บอกเพื่อนรักเลยตรวจสอบให้เรียบร้อย ทุกครั้งนะครับท่านประธาน ขอความกรุณาตรวจบัตรก่อนจัดเต็มครับท่านประธานครับด้วยความเคารพครับ
ไม่น่ามายกตัวอย่างเป็นผมเลยนะ อันนี้เป็นเรื่องสมมุติทั้งนั้นนะ
พี่น้องประชาชนผู้ส่งประกันสังคมทุกท่านบอกตรงกันหมดว่าประกันสังคมส่งแต่ไม่รู้เลยว่าจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้น
สภาทอล์ค